วงสวรรค์ไม่อยู่ช้าเออเอยเข้ามา จันทวาสไม่อยู่ช้าเออเอยเข้ามาไวไหมจะฆ่าให้บันไล ตายไปที ในเมื่อพูดกันไม่รู้เรื่องก็คงต้องตายกันไปข้าง
ไป กัน ก่อนกาย ก็ขาดปิด อ่านพระเวทศักดิ์สิทธิ์ ไม่สั่ง พา ตบมือพางพาง กลางโยธา เอ่ย เยาะเย้ยไปมา อยู่สา ใจ
ดูสิพี่
ฟันตัวขาดมันไม่เป็นอะไรเลย
ฟันตัวขาดไปถึงสองครั้ง
เนี่ยไอ้มนุษย์หน้าโง่
อ่านเวทมนต์กลับติดต่อร่างกายได้
มันก็มีดีเหมือนกันพระเจ้าค่ะ
ฝีมือมัน มันเก่งพอตัวเลยนะพี่
ได้ ไอ้มนุษย์คนนี้มันคงจะมีดีเท่านี้ เดี๋ยวข้าพเจ้า จะอ่านผู้เวท หลุมธาตุให้เป็นไฟ เผาผลาญมันให้หมดไปไปเลย มีวิชาลุกธาตุเป็นไฟ
พระเอกา ฝีมือท่านก็มีดีอยู่พอตัว แต่ถ้าหากว่าแค่ถูกฟันตัวขาดและแค่อ่านเวทต่อติดได้นั้น เห็นทีครั้งนี้ก็คงชนะเราไม่ง่ายเหมือนกัน
อริยจันทวะ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว วันนี้เป็นวันตายของเจ้าแล้ว
เดี๋ยวก็ได้รู้ว่าใครจะตายใครจะอยู่พระยากา
วันนี้